มันจะใส่ตัวนี้นะพวกรูปร่างไม่ปกติอ่ะ
แบบไหนไม่ปกติอะ
ก็พวกเรานี่แหละก็แบบพวกเรา <laughs> ปกติ
มีปกติแล้วคน
อย่าไปคิดมากอ้าวลากกึ่งกลางมาที่รัก ลากกึ่งกลางข้างบนวัดลงมา7 เซน เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่ง จะเอ๊ะ
กลางไม่ได้วัดไม่วัด10ใช่ไหม1 กับ 10ที่ไงวัดเลย
1 ถึง 2ความยาวกางเกง1 ถึง 2ความยาวกางเกง1 ถึง 3เอวถึงสะโพกล่าง1 ถึง 4เอวถึงเส้นเป้า ไม่ได้ยาวนะลูกแต่ว่าเราเอาเส้นเบสิกก่อน1 ถึง 5เอวถึงเข่า โอเค1 ถึง 2เอวถึงความยาวกางเกง1 ถึง 3เอวถึงสะโพกล่าง1 ถึง 4เอวถึงเส้นเป้า และ1 ถึง 5เอวถึงเข่า ขีดป้าย ขีดป้ายขีดป้ายขีดป้าย เราไลฟ์สดเหรอวันนี้เราไลฟ์สดแล้วมันจะช้านะ หรือว่าเราจะยาวไปเลยลูก
ยาวไปเลย
ยาวไหวไหมพวกเราอ่ะ
ตามไม่ทันเลย
ตามไม่ทันเนาะช่างมันไม่ต้องตาม
ไลฟ์ไปดูที่บ้าน
อ๋อไปดูที่บ้าน
ไปตามที่บ้านกู
ไปตามที่บ้าน
ใช่ก็ยิงก็ตามที่บ้านมาส่ง
อ๋อตามที่บ้านนะอ่ะ วันหลังไม่ไลฟ์แล้วนะเว้ยจะตามที่บ้านไม่ไลฟ์ดีเหรอ
ที่บ้าน
โอ้ยไม่ดีหรอก
กูไลฟ์
เอาชิ้นหน้าก่อนแล้วต่อชิ้นหลัง
ใช่ก็หยุดไปก่อนเนาะ
เอาแบบที่วันนั้นอ่ะ
แบบวันนั้นนะ ไม่ลำบากเลยพวกเราอ่ะ
ใช่
สบาย ต่อไป <laughs> ต่อไป กูก็พูดไปเรื่อยแล้วนะโอเคตามนั้น4 ถึง 6เท่ากับรอบสะโพกล่าง หาร12บวก 1.5 บวกหลวมนะ ก็จะเป็น4 ถึง 6ลากเส้นตรงขึ้นไปเป็นจุด7จุดตัดที่สะโพกล่างเป็นจุด8 6 ถึง 9เท่ากับ รอบสะโพกล่างหาร20วันไหนไม่ไลฟ์ไม่มีคนโทร จริงๆเมื่อวานไม่มีคนโทรเปิดเพลงได้ทั้งวัน นะพี่ใส่เนาะ วันนี้ไลฟ์ปุ๊บคนโทรกระจาย
ก็เห็นไงเลยโทรถ้าไม่เห็นก็ไม่โทร
เดี๋ยว จริงเหรอบ้าจริงๆ
บ้าจริง
6 ถึง 10เฉียงขึ้นมาเท่ากับ 2.5 เซน 7 ถึง 11 7 ถึง 11เท่ากับ 1.5 ซม.ลาก 11 ถึง 8 โค้ง 8 ถึง 10 ถึง 9 8 ถึง 12 8 ถึง 12เท่ากับ ครึ่งสะโพกล่าง หาร 2 บวก 1 11 ถึง 13เท่ากับรอบเอวหาร 4บวกจีบ 2 ถึง 3 ซม.ยิ้มไหมโค้ง 13 ถึง 12 โค้งแบบนี้นะโค้ง 13 ถึง 12ต่อไปดูที่จุด 5 ดูที่จุด 5ก็คือเส้นเข่านั่นเอง5 ถึง 13แล้วก็ 5 ถึง 14เท่ากับรอบเข่า บวกหลวม 2 ถึง 3 ซม.แล้วก็หารด้วย 4แล้วก็ 2 ถึง 15และ 2 ถึง 16เท่ากับรอบปลายขา บวก 2 ถึง 3 หาร 4เหมือนกัน ลาก 12 มา 14 เลยลาก 14 ไป 16 ลาก 9 มา 13 ลาก 13 มา 15โอเค จากนั้นนะคะจุดหนึ่งวัดออกข้างละเท่าๆกันคือถ้าเราบวกเก็บไว้2เซนก็วัดออกข้างละ1เซนถ้าเราบวกเก็บไว้3เซนเราก็ออกข้างละ 1.5 เกล็ดจะยาวนะคะถ้าเป็นเอวปกติ เอวปกติเกล็ดจะยาว13เซนถ้าเป็นเอวต่ำเกล็ดจะยาว10เซนดูจากอะไรดูจากเอวถึงสะโพกล่างถ้าเอวถึงสะโพกล่างถึง20แสดงว่าเป็นเอวปกติ20 21 22เนี่ยเอวปกติหมายความว่าเกล็ดจะยาว13เซนแต่เมื่อไรก็ตามที่เอวถึงสะโพกล่างไม่ถึง20แสดงว่าเป็นเอวต่ำเกล็ดจะยาวแค่10เซนนะ แล้วก็เอียงเข้ามานะคะเอียงเข้ามา1เซนทุกตัว เอียงเข้ามา1เซนเกล็ดความกว้างของเกล็ดตามที่เราบวกเอาไว้นะจ๊ะ ต่อไป10ถึง17ไอ้11ถึง17วัดลงมา 1.5 เซน จากนั้นเราปิดเกล็ดชั่วคราวแล้วก็โค้งนะคะใช้ไม้โค้งโค้งเอวให้มันลงมาแบบนี้
เกล็ดไม่ได้เอียงมาทางนี้เหรอคะ
เอียงไปทางสะโพกล่าง
เอียงไปทางสะโพก
เอียงไปทางเส้นตะเข็บข้าง เกล็ดจะไม่เอียงมาข้างหน้าเป้าจ้ะที่รัก
อันนี้คือยื่นหน้าท้องด้วยใช่ไหมถ้าอย่างนี้ที่เวลาที่มีหน้าท้องอะค่ะ
ไหน ตัวไหนยื่น
ไม่ที่เกล็ดอะค่ะเผื่อไว้หรือเปล่า
สำหรับคนมีหน้าท้องด้วยถูกต้อง อ่ะชิ้นหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เวลาสร้าง10นาทีคนที่ <laughs> อ่อนน้อยไปเนาะ เราจะให้เวลาสร้างประมาณ15 นาที
เสร็จแล้วเนี่ย นี่ดู
เดี๋ยวเราจะ
กดดูกดดู
ไลฟ์ต่อ อ่ะปิดไลฟ์ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวมาไลฟ์ต่อที่หลังนะไม่งั้นใครไม่มาดูต่อนะก็เจอแต่ชิ้นหน้านะจ๊ะเธอ อ่ะต่อ สงสารนักเรียนว่ะไปเรียกผอ.มาดิให้ผอ.มาอยู่ร้อนๆไปเขาจะได้รู้